เป็นเช้าที่สดใสจริงๆเลยแง้มแง้มแง้มไม่มีใครมาคอยกวนใจทาครีมกันแดดหน่อยดีกว่าเอ๊ะครีมกันแดดทำไมมันหมดแล้วเนี่ยเจ้าฟรานซิสทำไมไม่เอาขวดใหม่มาให้ฉันเนี่ยโอ้โหเราไม่ได้เล่นเกม Scary Teacher มาตั้งนานแล้วใครคิดถึงเกมแกล้งคุณครูเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์กันนะอ่ะแต่ตอนนี้คุณครูมิสทีนะครับกำลังเดินไปที่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปส่องดูดีกว่า การอัปเดตครั้งนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับของก็ยังวางไว้ที่เดิมใต้ดินก็มีนะครับแต่ว่าอ่ะเดี๋ยว อ๋อเพิ่มป้ายชื่อขึ้นมานะครับการอัปเดตครั้งนี้ไหนขอไปหาครูมิสทีหน่อยสิจืบครูมิสทีต่อตอร์ปิโดอยู่นี่ไงจ้าเอ๋อ่ะมองเห็นไหมฟึบอ่ะยังไม่เห็นเหรอเดี๋ยวครูมิสที <laughs> ครูมิสทีไม่เห็นนะครับโอเคงั้นเราเดินไปก่อนดีกว่าตอนนี้ครูมิสทีกำลังออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นหน้าบ้านน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับอ่านี่บันไดตัวเก่งของฉันยังอยู่นะครับยังไม่ไปไหนโอเคขึ้นมาก่อนปีนเข้าหน้าต่างนะครับตอนนี้ครูมิสทีออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาในบ้านแล้วนะครับโอเคเราต้องคอยระวังให้ดีเดี๋ยวนะเราต้องหาของนี่นาเอครูมิสทีเปิดประตูมายังไม่เห็นนะครับน่าจะอยู่ด้านล่างแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องนะครับลงไปชั้นใต้ดินกันดีกว่าเจิดเอิดเจิดค่อยๆย่องนะครับเพิบเพิบเพิบยังไม่เจอนะครับครูมิสทีไม่มีนะครับแฟรนซิสก็ไม่อยู่นะครับโอเคงั้นเราลงไปได้นะครับชั้นใต้ดินเลยดีกว่าอันนี้ห้องครัวอันนี้ครับเปิดลงไปจึงมี item อะไรไหมปึ๊บอันนี้ไม่ใช่ อ่าอันนี้เราต้องเก็บนะครับเป็นเก้าอี้ของคุณครูมิสทีโอ้แต่ว่าเวลาเราไปทะเลเราจะเห็นเก้าอี้แบบนี้นะครับเราต้องเสียตังค์นะครับทุกคนอ่าบางแสนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเคยไปกันไหมบางแสนอ่ะเข้ามาทางไหนนะครับก็ออกไปทางนั้นนะครับลงบันไดนะครับเดี๋ยวค่อยๆลงนะครับเดี๋ยวขาหักจึกจึกจึกโอเคลงมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ทะลุผ่านห้องเก็บของอันนี้ไป คิดถึงห้องนี้มากๆเลยแต่วันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับใช้แค่ทะลุอย่างเดียวโอเคตอนนี้ครูมิสทีกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่เสร็จแล้วล่ะสบายๆนะครับทำภารกิจได้อย่างง่ายดายนั่นไงฉันเจอเก้าอี้แล้วอ่ะเราต้องเอาไปสับเปลี่ยนใช่ไหมเออสับเปลี่ยนกับอันนี้เรียบร้อยนะครับสับเปลี่ยนแล้วแต่ว่ามันยังไม่เนียนมากพอนะครับเราว่านะเราต้องไปหาอะไรที่มันปลอมแปลงเก้าอี้ตัวนี้ก่อนนะครูมิสทีขยับขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินมาที่หลังบ้านนะครับห้องครัวโอเคงั้นเราเดินสวนทางกับครูมิสทีนะครับไปอีกห้องหนึ่งนะครับไปข้างหน้าบ้านเลยดีกว่าเดี๋ยวนะตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมไม่มีนะครับ เราต้องหาอะไรที่ไปปลอมแปลงให้ได้นะครับ อันนี้กล่องตรงนี้ไม่มีนะครับไปอีกห้องหนึ่งถึงห้องนี้ก็ไม่มีนะครับอ่ะเราหยิบชะแลงก่อนนะครับเผื่อเราใช้นะครับโอเคหยิบไปเลยจึงมาแล้วเลยชะแลงของโปรดโอเคแล้วก็เดินไปอีกห้องหนึ่งนะครับครูมิสทีกำลังเดินมาอยู่ชั้นล่างไม่ได้ยินเสียงแล้วเราสิมาห้องดนตรีกันดีกว่าห้องดนตรีมี item ไหมอ่ามีสีนะครับนี่เก็บสองสีเลยสีน้ำเงินและสีเหลืองนะครับโอเคแล้วเราก็ลงที่หน้าต่างมีบันไดไว้ปึ๋งลงมาอย่างนี้เลย <laughs> ลงมาอย่างง่ายได้นะครับอ่าได้เวลาทำการปลอมแปลงเก้าอี้แล้วนะครับโอ้โหถือมาสองสีเลยอ่ะเราสาดสีเหลืองไปก่อนยังไม่เนียนนะครับสาดสีน้ำเงินไปนี่มันน้ำเงินหรือม่วงเนี่ย <laughs> ภารกิจขึ้นมาใหม่แล้วนะครับเขาบอกว่าค้นหาบางอย่างนะครับที่จะสามารถช็อตมิสทีได้นะครับครูมิสทีนั่นเองเออไฟฟ้าเหรอกระแสไฟฟ้าเหรอห้องนี้มีไหมตรงนี้อันนี้ใช่ไหมรูปไฟฟ้านะครับ เขาบอกว่า danger ด้วยอันตรายแล้วก็หยิบขั้วนี้มานะครับอ่าคุณครูมิสทีเจอเครื่องช็อตไฟฟ้าแน่ๆฮ่าฮ่าตรงสระน้ำนะครับครูมิสทีไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไร
เพราะว่าฉันกำลังส่องความสวยของฉันอยู่ไงล่ะดูสิ
โอ้โหโอ้ครูมิสทีส่องกระจกอยู่นะครับโอเคเราต้องเอาเครื่องวางไว้แถวๆนี้หรือเปล่าอ่ะเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จ้ำสายนะครับจ้ำแบตเตอรี่วางไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับแล้วรอให้ครูมิสทีมาเจอ
แม่ฉันได้ครีมกันแดดแล้วฉันมาทาดีกว่า ทำไมไฟมันดูดเนี่ย
ฟรานซิสครูมิสทีเป็นไรบ้าง
เงผลไม้ของฉันโตเต็มวัยสักทีโอ้ลูกนี้น่ากินมากๆเลยนี่ฉันจะเอาลูกไหนดีเอาลูกนี้ดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฝั่งนู้น ว้าวนี่คือผลงานของฉันช่างสุดยอดจริงๆ
เอาละครับภารกิจก็ขึ้นมาแล้วนะครับเขาบอกว่าหาอะไรไปเจาะนะครับเจาะรูผลไม้นะครับอ่ะงั้นเราหาอุปกรณ์ก่อนนะครับขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่าเจอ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 ขึ้นมานะครับอ่ามีอุปกรณ์อยู่ในนี้ไหมครับโอ้โหถ้าถามเขาจะตอบไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีใครตอบนะครับเราต้องหาเองเท่านั้นตอนนี้ครูมิสทีอยู่ข้างนอกโอเคปลอดภัยอยู่เอ่อห้องเวิร์กช็อปห้องเวิร์กช็อปน่าจะมีนะอ่านี่ไงเจอแล้วนะครับเอาไว้ไปเจาะนะครับเขาบอกว่าเอาอันนี้ไปเจาะที่ผลไม้โอเคได้เลยแล้วครูมิสทีเอาผลไม้ไปวางไว้ที่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นห้องครัวหรือเปล่าเพราะเดินจากหลังบ้านมานะครับโอเคหา kitchen ก่อนอ่านี่ไง kitchen นะครับมาแล้วแล้วก็เป็นตะกร้านะครับผลไม้ที่ครูมิสทีวางแล้วเราก็ทำการเจาะรูเลยจึง แย่แล้วต้องรีบไปแล้วครูพิธีกำลังมาโอเคเขาบอกว่าให้ค้นหาอะไรอะระเบิดเหรอแต่ตอนนี้เราต้องเพ่นก่อนแล้วไม่งั้นตัวเราระเบิดแทนโอเคเออชั้นนี้มีไหมห้องยิมไม่มีแน่เลยแล้วก็มาห้องนี้ไปทางซ้ายถึงเปิดประตูมาระเบิดระเบิดเป็นผงระเบิดเหรอหรืออะไรเปิดเข้ามาห้องนี้เอ้าดูเหมือนตู้นี้กำลังล็อกอยู่นะครับเราต้องไปหากุญแจมาเปิดแน่เลยโอเคกุญแจอยู่แถวนี้ไม่เอ่ยตรงนี้ไม่มีกุญแจนะครับไปไปอีกห้องหนึ่งห้องยิมมีไหมกุญแจไม่มีนะครับแต่ครูมิสทีกำลังขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนะเปิดมาตรงนี้นี่กุญแจหรือเปล่าไม่ใช่นี่มันกาว <laughs> โอ้ปิดประตูก่อนนะครับแล้วเนี่ยใช่กุญแจหรือเปล่าไม่ใช่กุญแจนะครับ ทำไงดีเนี่ยครูพิธีกำลังมาแล้วพวกเราเดี๋ยวนะเปิดประตูมาตรงนี้เออเออเออเจอเจอค่อยค่อยค่อยๆแง้มดูครูพิธีอยู่ไหนอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือเปล่า ไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าอยู่ชั้นบนอ๋อนั่นไงอยู่ฝั่งโน้นโอเคเข้าไปห้องโน้นแล้วนะครับหรือว่าเราต้องลงไปข้างล่างอ้าวเต้นบีบอยเฉยเลย <laughs> โอ้ลงไปข้างล่างดีกว่านะครับเผื่อจะเจอกุญแจนะครับตรงนี้เอ่อห้องครัว kitchen เปิดเปิดเข้ามาตรงนี้มีไหมกุญแจปึ๋ง เอ๊ะเอ๊ะใช่เปล่าเออ key นี่ไงเจอแล้วนะครับโอเค แล้วเราก็ไปเปิดชั้นบนนะอย่าแจ็คพอตเลยนะอย่าแจ็คพอตเจอครูวิธีเลยอ่ะเราต้องเปิดประตูเข้าไปนะครับเราต้องไปไขให้ได้ตอนนี้ครูวิธียังอยู่ชั้นบนอยู่นี่เป็นการลุ้นสุดๆไปเลยนะเนี่ยถ้าจะเจอครูวิธีเนี่ยเปิดเปิดมานะครับครูวิธีลงไปยังอ่ะลงไปแล้วเรียบร้อยโอเคข้อยังชั่วหน่อยปลอดภัยแล้วละครับแล้วเราต้องมาไขที่ตู้ตู้อยู่ไหนอ่ะเจอแล้วเจอตู้นี้แล้วนะครับแล้วก็ไขปึ๋งมาเลยจืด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 ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ ได้เป็นปึ๋งฮะ Box of Bomb ระเบิด นี่ไง ได้กล่องระเบิดมานะครับ แล้วเราต้องเอาไปใส่ในผลไม้แน่เลยปะเราลงไปชั้นล่างนะครับครูบิสทีก็อยู่ชั้นล่างแถวห้องครัวหรือเปล่า อ่ะเราค่อยๆเดินนะครับใจเย็นๆฝึกครูพิธีไม่น่าตามทันนั่นไงไม่น่าตามทันแต่ว่าเห็นเราจากด้านบนแล้วเฮ้ยขอลงตรงนี้ขอลงตรงนี้โอเค ลงมานะครับทางลัดนะครับอ้าว ห้องล็อกอีก <laughs> ห้อง kitchen ล็อกนะครับห้องครัวล็อกอ่ะงั้นเราต้องอ้อมเดินไปอีกทางนะครับเฮ้บมาที่ห้องครัวแล้วเอออาผลไม้อันนี้เราต้องยัด bomb นะครับใส่เข้าไปในผลไม้ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับยัดเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้โห นี่คือแผนอันแยบยลนะครับนะแล้วก็เอาตะกร้านะครับไปวางไว้เหรอเออเจอเจอเจอพอดีเดี๋ยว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 หนีก่อนหนีก่อนคุณครูพิธียังไม่เจอนะครับเราต้องไปวางไว้ที่ต้นผลไม้นั่นนะครับเพื่อความเนียนโอ้โหแค่นี้ก็เนียนสุดๆไปแล้วอันนี้เปล่าไม่ใช่ต้นนี้นะครับอ่าต้นไหนเนี่ยที่ครูวิธีเปิดไว้เอ๊เดี๋ยวนะหรือว่าต้นทางโน้น น่าจะอันนี้นะอยู่ฝั่งนี้แน่เลยขอดูก่อน อันนี้หรือเปล่าใช่ไหม อ่ะเราลองวางดูนะครับว่าได้หรือเปล่า วางได้เรียบร้อยแล้วนะครับรอครูวิธีมาเจอเท่านั้นเอง
ลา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 มาเก็บผลไม้ดีกว่าวันนี้ฉันจะเก็บให้หมดเลยอู้น่ากินจังเลยอันนี้ดีกว่าถึงถึงหยิบให้หมดเอ๊ะเดี๋ยวนะเสียงนาฬิกาอะไรเนี่ยเอ้า ไปนี่มันระเบิดชัดๆใครทำฉันเนี่ยเนี่ย มึนหัวไปแล้วโอ้โอ้โอ้